สวัสดีครับ ผมนายธนาศักดิ์ถนอมนาค นักศึกษาประจำสาขาวิชาดนตรีคีตศิลป์สากลศึกษาครับ มหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรีคลอง 6ครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่อง Augmented Sixth Chord นะครับ Augmented Sixth Chord นะครับ อยู่ในหมวดของ Chromatic Chord นะครับ จะมี 3 ประเภทก็คือ Italian Six นะครับ French Six แล้วก็ German Six นะครับ จะมีสัญลักษณ์คือ 6 นะครับ Augmented Sixth Chord นะครับ ใช้เพื่อการเคลื่อนที่ของแนวทำนองแบบครึ่งเสียงนะครับ อย่างในตัวอย่างนะครับ คีย์ C minor ตัวที่ 6 ของคีย์ก็คือตัวลาครับ ตัวที่ 5 ของคีย์ก็คือตัวซอนครับ ดูได้จากห้องที่ 2 นะครับ คือลาแฟลตกับ F sharp นะครับ จะเป็นคู่ 6 augmented เคลื่อนเข้าหาตัวที่ 5 ของคีย์ C minor ก็คือตัวซอนนะครับ ในลักษณะโครมาติกตัวอย่างจะเป็นแบบห้องที่ 3 ครับ ต่อไปนะครับ การสร้าง Italian Six นะครับ ข้อสังเกตคือ Italian Six คอร์ดจะมีเพียง 3 ตัวโน้ตนะครับ 2 ไม่มีโครงสร้าง Major Minor Dim หรือ Off Triad ที่สามารถหาได้ อย่างเช่น เมบวกเม ไมบวกไม เมบวกไม ไมบวกเม อะไรประมาณนี้นะครับ 3 นะครับ สังเกตได้จากห้องที่ 1 โน้ตฟาชาร์ปกับ A flat ห่างกันเป็นคู่ 3 dim นะครับ ซึ่งไม่อยู่ในโครงสร้างหาคอร์ดตามปกติ ดูในตัวอย่างในห้องแรกนะครับ หรือจำง่ายๆนะครับ คือมาจากคอร์ดที่ 4 โครงสร้างคือ sharp 1 flat 3แล้วพลิกกลับครั้งที่ 1 ครับ ข้อ 4 นะครับ จะมาดูกันในเรื่องของ Italian Six ที่อยู่ในแบบสกอร์นะครับจากข้อที่ 4 ก็คืออยู่ในรูปแบบพลิกกลับครั้งที่ 1 และมักจะตามด้วยคอร์ด 5 dominant นะครับ คอร์ดที่ 5 หรือคอร์ด dominant นะครับแบบในตัวอย่างนะครับ Italian Six ตามด้วย dominant นะครับ และอีกตัวอย่างก็คือ Italian Six แล้วก็ตามด้วยคอร์ด 1 ที่พลิกกลับครั้งที่ 2 นะครับ แล้วก็ตามด้วยคอร์ด 5 ซึ่งดูนะครับ ตรงนี้มันจะมีปีกาอยู่ก็คือ การที่เราพลิกกลับครั้งที่ 2 เนี่ย จะเป็นการทำให้ ลายเบสนะครับ เป็นตัวซอนหรือว่าเป็นตัวที่ 5 ของคีย์นั่นเองครับ ต่อมานะครับคือการสร้าง French Six นะครับ ข้อสังเกตคือ French Six เนี่ยจะมี 4 ตัวโน้ตแล้วนะครับ ไม่มีโครงสร้างของ Major 7 Minor 7 Dim 7 หรือ Half Dim 7 ที่จะหาได้นะครับ โครงสร้างเดิมมาจาก Italian Six บนบันไดเสียง C Major เพิ่มโน้ตอีก 1 ตัวในคอร์ด เป็นการเพิ่มโน้ตในคอร์ดให้หาตัวโทนิกตัวแรกของบันไดเสียงที่อยู่ในคอร์ดนั้นนะครับ เช่น C เป็นโน้ตตัวแรกของบันไดเสียง และอยู่ในคอร์ด French Six นะครับ นับขึ้นไปคู่ 2 Major นะครับ จะได้โน้ต D ซึ่ง C ไปถึง D นะครับ มีโครงสร้างเป็นคู่2 major นะครับ เราจะได้ French six chord นะครับ อย่างในตัวอย่างนะครับ ห้องที่2นะครับ เราหาตัวแรกของคีย์นะครับ ก็คือตัวโด ก็คือตัวโดนะครับ มาดูในห้องที่3นะครับ ก็นี่เราจะได้ตัวโดนะครับ และนับไปเป็นคู่2 major นะครับ เราก็จะได้ตัวเรนะครับ นี่ครับ เราจะได้โครงสร้างของ French six ครับ มาดู ข้อสังเกตข้อที่4นะครับ จะอยู่ในรูปแบบพลิกกลับ7คอร์ดนะครับพลิกกลับครั้งที่2 แล้วมักจะตามด้วยคอร์ด dominant นะครับ หรือคอร์ดที่ 5 อย่างในตัวอย่างนะครับ French six ตามด้วย 5 หรือตามด้วยอีกตัวอย่างนึงนะครับ ก็คือ French six ตามด้วยคอร์ดที่ 1 นะครับ ซึ่งพลิกกลับครั้งที่2นะครับ เราจะได้ตัวเบสเป็นตัวที่ 5 ของคีย์และตามด้วยคอร์ดที่ 5 ครับ หรือไม่ก็จะ French six ตามด้วย 5 ของ แล้วค่อยตามด้วยคอร์ด dominant ครับ และประเภทสุดท้ายของ Augmented Six นะครับ คือ German Six นะครับ ข้อสังเกตคือจะคล้ายๆ French Six นะครับ เรามาดูกันเลยว่าจะต่างกันยังไง ก็คือ German Six Chord เนี่ยมีตัวโน้ต 4 ตัว ไม่มีโครงสร้างของ Major 7 Minor 7 Dim 7 หรือ Half Dim 7 ที่เราจะหาได้นะครับ 3 ที่แตกต่างครับ โครงสร้างเดิมมาจาก Italian Six นะครับ บนบันไดเสียงคีย์ C major ครับ เพิ่มตัวโน้ต 1 ในคอร์ด การเพิ่มตัวโน้ต 1 ในคอร์ดให้หาจากโน้ตโทนิกนะครับ ตัวแรกของบันไดเสียงที่อยู่ในคีย์นั้น คอร์ดนั้น เช่น C เป็นตัวโน้ตแรกของบันไดเสียงและอยู่ในคอร์ด German six 6นะครับ นับขึ้นไปคู่3 minor นะครับ จะได้ตัวโน้ต E flat ซึ่ง C ไป E flat นะครับ จะมีโครงสร้างเป็น คู่3 minor จะได้โครงสร้าง German six นะครับ เรามาดูในห้องที่2นะครับ นี่คือ Italian six นะครับ ตัวแรกก็คือตัวแรกของคีย์นะครับ ก็คือตัวโด ซึ่งเรามาดูในห้องที่3นะครับ ตัวโดเราต้องนับไปให้ได้คู่3 minor นะครับ ซึ่งเป็นโน้ต E flat นะครับ เราก็จะได้โครงสร้างของ German six chord นะครับ 4 นะครับ อยู่ในรูปแบบของการ7คอร์ดพลิกกลับครั้งที่1นะครับ แล้วมักจะตามด้วยคอร์ด dominant หรือคอร์ด5นะครับ อย่างในตัวอย่างนะครับ German six ตามด้วยคอร์ดที่ 5 หรือตามด้วยคอร์ดที่ 1 ที่พลิกกลับครั้งที่2นะครับ ตัวเบสจะกลายเป็นซอน หรือตามด้วย 5 ของหรือ 7 ของนะครับ สรุป augmented six chord นะครับ มาจากคู่ 6 ออกของบันไดเสียงนั้นๆนะครับ 2 มักใช้ในบันไดเสียง minor เป็นส่วนใหญ่นะครับ 3 คอร์ดอยู่ในรูปแบบของการพลิกกลับ 4 ไม่มีโครงสร้างคอร์ดตามปกติ 5 มักใช้แทนกลุ่ม subdominant นะครับ คอร์ด 4 หรือคอร์ด 2 นะครับ และ 6 นะครับ มักจะตามด้วยกลุ่ม dominant คอร์ด เช่น คอร์ด 5 คอร์ด 5 7 คอร์ด 1 พลิกกลับ 2 และส่งเข้าคอร์ด 5 นะครับ หรือกลุ่ม secondary dominant นะครับ และ leading tone 5 ของและ 7 ของครับ ขอบคุณครับ